อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
อัลลอฮ์คือพระเจ้า ผู้สร้างและผู้ทรงรอบรู้ ในสิ่งที่ซ่อนเร้น ถึงแม้จะอยู่ในหัวใจมนุษย์ก็ตาม อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า โอ้พระเจ้าของเรา แท้จริงพระองค์ทรงรอบรู้ สิ่งที่เราปิดบัง และสิ่งที่เราเปิดเผย ไม่มีสิ่งใดจะซ่อนเร้นไปจากอัลลอฮ์ ทั้งในแผ่นดินและในชั้นฟ้า อิบรอฮีม ซูเราะฮฺที่ สิบสี่ อายะห์ที่ สามสิบแปด จงศรัทธาในอัลลอฮ์ พระเจ้าผู้ทรงสร้างและทรงอภิบาล ไม่มีสิ่งใดที่สามารถปิดบังพระองค์ได้ ดังนั้นจงทำอิบาดะห์และทำความดีด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่อพระองค์